รถไฟจีน-ลาวแบบด่านรถไฟผ่านด่วนเริ่มออกเดินทางแล้ว รถไฟขนส่งสินค้าในเส้นทางรถไฟจีน-ลาวได้บรรทุกสินค้าอาหารและเครื่องจักรทางการเกษตรของนครฉงชิ่งได้ออกเดินทางจากนครฉงชิ่งและจะถึงกรุงเวียงจันทน์ของลาวโดยใช้เวลา สี่ วันนับจากการเดินทางนี่ถือเป็นรถไฟขนส่งสินค้าในเส้นทางของรถไฟจีน-ลาวขบวนแรกของจีนที่ได้ใช้รูปแบบด่านรถไฟผ่านด่วนเพื่อเดินทางออกจากเขตประเทศจีนค่ะรูปแบบด่านรถไฟผ่านด่วนก็คือรูปแบบในการผ่านด่านทางรถไฟอย่างรวดเร็วทั้งขาเข้าและขาออกเป็นรูปแบบใหม่ที่ศุลกากรจีนนำมาใช้เพื่อให้ช่องทางการขนส่งทางรถไฟและโลจิสติกส์ระหว่างประเทศราบรื่นขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้านำเข้าส่งออกอำนวยความสะดวกด้านพิธีการศุลกากรด้วยค่ะ
以前的出口班列一般采取的转关模式，
ทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเปิดเผยนะคะว่า
在起运地转。
ในอดีตเมื่อรถไฟขนส่งสินค้าส่งออกได้ออกเดินทางจากต้นทางหลังจากผ่านพิธีทางศุลกากรแล้วก็ยังจะต้องผ่านการตรวจสอบที่ด่านอีกครั้งก่อนออกนอกประเทศ แต่ด้วยการผ่านด่านรูปแบบใหม่นี้ รถไฟสามารถเสร็จสิ้นขั้นตอนทั้งหมดได้ตั้งแต่ต้นทางทั้งการแจ้งศุลกากรการตรวจสอบสินค้าและขั้นตอนอื่นๆ จากนั้นก็จะสามารถเดินทางออกจากด่านพรมแดนได้เลยซึ่งก็ช่วยลดเวลาการขนส่งได้ หนึ่งถึงสอง วันค่ะซึ่งตั้งแต่เปิดเส้นทางในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา รถไฟขนส่งสินค้าจีน-ลาวเส้นทางฉงชิ่งเวียงจันทน์ออกเดินทางมาแล้วมากกว่า แปดสิบ ขบวนมีมูลค่าสินค้าทะลุกว่า สามร้อย ล้านหยวนหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทซึ่งถูกส่งไปยังประเทศต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งลาวไทยมาเลเซียเมียนมาอีกทั้งยังขยายการขนส่งไปยังพื้นที่หลายส่วนของทั้งเอเชียและยุโรปอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ